ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกษุย่อมพิจารณากายนี้นี่แหลเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆพิจารณาว่ามีอยู่ในกายนี้คือผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืด้ามปอดไส้ใหญ่สายรัดไส้อาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเสลน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำมันข้นน้ำตาน้ำมันเหลวน้ำลายน้ำมูกน้ำมันไขข้อน้ำมูดดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท้ามีปากสองข้างแม้ฉันใดเต็มด้วยธัญ,ญชาติมีประการต่างๆคือข้าวสาดีข้าวเปลือกถั่วเขียวถั่วเหลืองงาข้าวสารบุรุษมีจักสุแก้ไทยนั้นออกแล้วพึงเห็นได้ว่า เหล่านี้ข้าวสาลีเหล่านี้ข้าวเปลือกเหล่านี้ถั่วเขียวเหล่านี้ถั่วเหลืองเหล่านี้งาเหล่านี้ข้าวสารด,ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นนั่นแหลภิกษุย่อมพิจารณากายนี้นี่แหลเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องตามแต่ปลายผมลงไปมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆพิจารณาว่ามีอยู่ในกายนี้คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดม้ามปอดไส้ใหญ่สายรไส้อาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเสลน้ำเหลืองน้ำเลือด น้ำเหนือน้ำมันค้นน้ำตาน้ำมันเหลวน้ำลายน้ำมูกน้ำมันไขข้อน้ำมูดดังนี้ทิกสูย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้างก็หรือสติของเธอนั้นที่ตั้งมันอยู่ว่ากายมีอยู่เพียงเพื่อยานคือความรู้เพียงเพื่อเป็นที่อาศัยระร <Rab> ลึกเธอย่อมเป็นผู้อันตันหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไร <c oughs> อะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสูจทั้งหลายพิสูจย่อม,อมตามพิจารณา <ใน S 2> เห็นกายในกายอยู่อย่างนี้